มิสเตอร์เอาบักกี้มาไว้หลังบ้าน สักพักใหญ่ๆพอออกมาดู ก็ยังอยู่ดีนะคะ ลงไปอัดวิดีโอข้างล่าง พักใหญ่ๆ กลับมาเป็นอย่างนี้แล้วจ้า บักกี้พังกำแพงที่กั้นเอาไว้ <laughs> ระเนระนาดเลยไปเรียกมิสเตอร์มาหาด่วนนะคะพนึกว่าน้องจะเดินไปไหนๆ ปรากฏว่าน้องอยู่หน้าบ้านจ้า อันนี้ให้มิสเตอร์นั่งอยู่ นู่น เดินอยู่หน้าบ้าน ให้มิสเตอร์นั่งเฝ้า <laughs> ปล่อยไม่ได้แล้วนะ เขามีแรงมหาศาลในการพัง เมื่อกี้กินใบทิวลิป อันนี้เอาสตรอเบอรี่ให้กิน สตรอเบอรี่คาปากเลย <laughs> กินสตรอเบอรี่ออกไปแล้ว ไปแล้วยำอากาศดี ลมเย็นๆเล็กน้อย Hello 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 เมื่อกี้หนีเที่ยวพดเข้าไปในบ้านแล้วก็ออกมาดูน้องอีกทีหนึ่งนะคะ เห็นน้องยืนอยู่ตรงบันไดขานี่แลบออกไปข้างหน้าแล้วนะ แล้วน้องก็วกกลับนะคะ ไม่กระโดด พอเข้าไปในครัวเก็บขยะเก็บรีไซเคิลนะคะ สักพักมิสเตอร์เข้าไปบอกว่า he jump <laughs> น้องกระโดดนะคะแต่น้องไม่ได้กระโดดตรงบันไดนะ น้องกระโดดลงบนหญ้านะคะ ปล่อยไม่ได้แล้วนะ เดี๋ยวน้องหนี ร้องไห้แน่เลย